ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ฟังมา ฟังเมตตาบารมีของท่านหลวงปู่พุทธโชตินะครับ กับแม่เข็มมาลานะครับ แม่เข็มมาลาครับไอ้มี ประสบการณ์ที่ พ่อกับหลวงปู่พุทธโชติแบบไหนครับ เคยพ่อเราแบบไหน
อ๋อพระเริ่มต้นเลยเนาะค่ะ
ครับ
เว่าอีสานฟังออกไหม
ออกเยอะละคนกลางออกเยอะครับ
เนาะ เริ่มต้นนั่นไปแม่น่ะไปขุดสมบัติ
ครับ
อยู่ท้ายบ้านทางที่ตะวันออก
ครับ
แม่เลยได้พระนาคปก
โอ้ประมาณไหนครับ
พระนาคปกใหญ่
โอ้ประมาณ9 นิ้ว
99 องค์
โอ้
แล้วก็ได้มวลสารเหล็กเปียก
ครับ
เยอะ
ไม่เดี๋ยวเหตุที่จะไปขุดนี่เพราะอะไรครับ หรือว่าเราไปขุดด้วย
เหตุที่ไปขุดคือ เจ้าของนาเขานั่น
ครับ
ฝันเห็นว่ามีสมบัติอยู่ใต้ดินแต่เขาก็เอาอันพวกอัน
อืม
เอียงเขาเอิ้นไอ้เครื่องดูดนะ
ครับ
แล้วก็เอาอาจารย์หลายๆมองไปเอาแต่บ่ได้
ครับ
พอดีแม่ก็เลยไปเอา
อืม
เขาก็เลยมาบอกมาหาน่ะว่าง่ายๆเขามาหาอยู่บ้าน
ภูมิเจ้าที่มาหา
บ่เจ้าของนา
โอ้เจ้าคนมาหา
เจ้าของนามาหามาปรึกษานะ เพราะว่าแม่ก็มีเขาหูในทางนี้นะ
อืม
อันนี้เขาก็เลยเชิญไปทงนาแม่ก็เลยบอกว่าให้ไปดูก่อน
อืม
พอไปเบิ่งแล้วเพิ่นมาให้แม่เห็นเลย
ครับ
บัดนี้เขาก็เลยสั่งเขาขันน้ำใหญ่ๆจังซี่
ครับ
เพิ่นก็ รู้สึกว่าเพิ่นอยู่นะเพิ่นก็ดิ่งลงไปเลยในขันน้ำ
อืม ครับ
ขันน้ำใหญ่นี่
ครับ
บัดนี้พอไปเลยเห็น อยู่ในหันเป็นถ้ำ
อืมมองด้วยตาเนื้อ
มองเข้าไปในขันน้ำนะ
โอ้เห็นภาพปรากฏขึ้นในขันน้ำ
บ่ ไอ หัวในจุ่มน้ำหมดเด้
โอ้
คือจังเพิ่นเล่นน้ำสินะ
ครับ
แต่รู้แล้วว่าเพิ่นลง
อื
แต่เต็มเลยแต่แม่ไม่รู้นะ
ม ครับ
มานี่ก็เลยเห็น
คือองค์พญานาคลงว่าไง
แม่น
ครับ
อยู่หันพญานาคภูมิพญานาคบ้านนี้ภูมิพญานาค
ครับ
เลยเห็นมาที่นี่ เพิ่นก็เลยบอกว่าบอก ซุ้มที่ไปนะเจ้าของนานั่น คันสู้อยากได้ ให้สู้แต่งจังซี่เครื่อง มาบวงสรวงกูแต่งเครื่องจังซี่จังซี่จังซี่มานะ
ครับ
แล้วกูก็สิบอกหม่องนะให้เอาแม่ใหม่สองคน แม่ใหม่นะไม่ใช่อันไม่ใช่คนป่าหัวเด้แม่ใหม่
ครับ
ผู้เฒ่าอายุประมาณ60ขึ้น แล้วกันเพิ่นก็นัดมือให้ไปเอา บัดนี้พอไปเอาในตัวเรานี่คือเพิ่นบ่ได้ลงนี่
อืม
ก็เลยไปนั่งอยู่สักพักหนึ่งเพิ่นก็เลยมาบักใหญ่เลย
ครับ
วันนี้เพิ่นให้เอาแม่หมายสองคนนั้นเฮียงข้างแม่ไป
ครับ ครับ
แล้วก็ มันลงมาประทับร่าง แล้วเพิ่นก็บอกสองแม่หมายนั้นว่าคุมหลุมสมบัติมีสองหลุม มีของเก่าหน่วยปิดอยู่
ครับ
นี่คือเพิ่นบอกนะ
อืม
นั่นแหละ หลังจากนั้นมาเพิ่นก็นัดมือ เจ้าของนาเขาก็ยอมทุ่มเทเนาะ
ครับ
หมดเป็นแสนพุ่นเลย
โอ้ค่าใช้จ่าย
สะ29 วัน
โอ้
29 วันไม่ได้เอาขึ้นเที่ยวเดียวเด้
ขุดเอาดิครับต้องแจ้ง
เสียมกับบักจกต้องเป็นของใหม่แล้วก็รดน้ำหอมทุกมื้อ
อื
แล้วก็เอาบวงสรวง1
ม
ทุ่ม แล้วก็เอาตี 1
อืม ใช้บุคลากรขุดหลายบ่ครับ
บุคลากรนั่นอยู่9 คนอันผู้ขุดสอง
อืม ครับ
อันใส่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาบอกเองว่า ผู้ขุดในลงได้แค่สองคนใส่สุดแดง ผ้าแดงมัดมือมัดหัวมัด ขอเท้าขอหยังมัดสัญลักษณ์ของเพิ่น
ครับ
หาไม่มีสีอื่นแล้วอีกคนหนึ่งใส่ขาวหมดผ้าขาวม้ามัดเอว
อืม ครับ อื
ให้ลงไปได้ขุดได้
ม ครับ
หลังจากนั้นมา ก็เลยพ่อก็เลยเพิ่นให้ไปเห็นมันอยู่ขั้นหัวเลยว่าน่าจะมีนะ
โอ้เออ
เขาก็ให้แม่เห็นมานี่แม่เพิ่นก็ลงมาทับร่างทุกวันทุกวันแต่ต้องบวงสรวงทุกมื้อ วันแรก ประมาณ
ครับ
วันที่สองข้องหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามจนฮอดเก้าหน่วย
ของใหญ่ประมาณใดครับ
ข้องมันเป็นข้องดิน
อืม
มันเป็นอันกลมๆเป็นไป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 เหมือนเราเดินไปข้างหน้านะ
ครับ
ขุดทีละสั้นละสั้นละสั้นประมาณสั้นนี้สั้นนี้
อืม
การที่แรกข้องน้อยก่อน
ครับ
แล้วก็ใหญ่ลงใหญ่ลงใหญ่ลงไปจนเปิดปากถ้ำได้
อืม
ข้องเลยเป็นข้องดินไม่ใช่โลเด้
ครับ
พอหลังจากนั้นปุ๊บ ก็เริ่มได้ขึ้นขุดประมาณ7 วัน
ครับ
เจอของดีของใส่ของอะไรของส่วนของเพื่อนนั่นแหละ
อืมอืม
แต่บ่ได้หลาย
ครับ
พอได้ประมาณ15 16 17 วันเข้านี่
ครับ
เห็นถ้ำ เปิดปากถ้ำได้ประมาณ17
อืม
วัน
ครับ
หลังจากเปิดได้แล้วมันก็เป็นต้องเป็นพระลงลงไปอีกไปบ้านนี่ ทางนึงตรงทางนึงแยก
อืม
เขาจะให้ชุดแดงเนี่ยไปตรง
อืม
เพิ่นสิลงมาบอกเองเลย
ครับ
ทางนี้ให้ สีขาวลงแต่สีแดงนี่จะได้เยอะ
ครับ อืม
ได้5 กระสอบ
โอ้เป็นอิหยังครับแต่นี่หากระสอบ
เป็นพระ
อืมที่ว่าไอ้ประมาณ 9 นิ้ว
นี่แหละอยู่นั่นแม่นี่ก็มี
ที่โอ้อันงั้นขอเอา
อันนี้ อาจารย์นี่ยังอยากได้ค่ะอาจารย์พุทธชวนนี่เราอยากได้มาสั่น
ติ เออ
บัดนี้หลังนี้ล่ะหลังจาก29วัน
เนี่ยครับโอ้ตอนที่แม่ได้นี่โอ้เป็นคล้ายๆข้าวสารหินด้วยครับนี่พระ
มีทุกอย่างค่ะมวลสารเพิ่นงามงาม
มีสุอย่าง
ศิลปะ
เป็นเหล็กเปียกเลย
มีทั้งเหล็กเปียกทั้งเหล็กไหล
ฮะ
มีเหล็กเปียก
โอ้เนี่ยพระ
ทางในนี่เป็นเหล็กเปียกหมด
เบิ่งดีๆใส่แดดนี่เหลื่อม
อันนี้ห่มก็ไว้
ติ
เป็นเจ็ดสีเลย
โอ้นี่ได้แบบนี้มาจากองค์ก็99
99
โอ้โห
เพิ่นขึ้นในเห็น99องค์
แต่ว่าข้างในนี่คล้ายๆเป็นข้าวสารเนาะ
มีทุกอย่างเป็นพระธาตุหรือเป็นเหล็กเปียกส่วนมากจะเป็นเหล็กเปียก
โอ้ โอ้อายุประมาณจักปีครับนี่
อันนี้เพิ่นดูดเนี่ย1,500 ปี
ป๊าดติดเนาะ
นี่เพิ่นจะบอกเลยแล้วเพิ่นโตจริงเพิ่นก็มาพร้อม องค์จริงเพิ่นนั่น
อืมโอ
หมายถึงเขาขึ้นมาเฝ้าสมบัติเขา
้ ครับ เหตุผลที่เพิ่นให้ เพราะอิหยังครับเพิ่นบอกว่าสิไปผุดไปเกิดบ่ข้างใด เหตุผล
บ่ได้บอกว่าไปผุดไปเกิดเพิ่นบอกว่า เป็นเจ้าของสมบัติเก่า
อืม
ผู้อื่นมาเอาว่าได้
ครับ
บาดนี้ก็เลย องค์นี้น่ะอาจารย์รู้จักหลวงปู่สมศิษย์บรรทม่วงบ่
ครับได้ยินชื่อท่าน
เนี่ยเพิ่นให้เพิ่นมีเมตตาให้ไอ้ อิหยังก็ที่เขาหล่อหลอมพระเนี่ยเขามาเฮ็ดให้
ครับ อืม
เขามาเฮ็ดให้แล้วเมื่อวันพระเพิ่นสิออกเจ็ดแสงเลย
ครับ
เจ็ดสี
โอ้แล้ว
เต็มองค์เลย อยู่ในถ้ำนี่โอ้โหงาม สีเจ็ดสีนี่เรื่องร้องเลยคือเหล็กเปียกเหล็กเปียกเจ็ดสี
อืมว่าเดี๋ยวตอนที่แม่ได้มานี่คือเป็นแบบนี้เลยบ่ครับ
นั่น ไม่ค่ะเป็นองค์ผุพังแล้ว
โอ้แบบว่าเปื้อนดินหรือว่าเป็นโคลนประมาณนี้
แม่นแต่เป็นองค์เก่า แล้วอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดให้เพิ่นงามๆเพิ่นเลยเอาอีหยังก็เขามาเฮ็ดให้นะมันเพิ่นเอาพิมพ์ เอาอีหยังก็เอามา
มาเคลือบ
สวมมา
มาเคลือบอีกทีนึงอ๋อ
มาเคลือบให้ ถ้าซั่นเพิ่นสิผุ
อ
แตกืพังจังซี่นะ
ม แต่อันเก่านี่มันเป็นเนื้ออหย่างรู้บ่ครับอันเก่าเพิ่นแท้ๆเลย
รู้ เป็นเนื้อเหล็กไหล
อืม
เหล็กเปียก
โอ
เพราะว่าเขาเอาลงหอดก้รุงเทพแล้วเจ้าของนาเขานี่รวยละ
ครับ โอ้คนบูชา
แต่แม่นี่ไม่ได้ได้องค์เดียว
เหรอ
แต่องค์เล็กแม่ได้ องค์เล็กนี่ได้ประมาณเกือบ200 กว่าองค์นะ
โอ้ในกรณีอีกเนี่ยครับ เป็น
เล็ก
เป็น
พิมพ์
ขนาดแขวนคอพระสมเด็จ9
พระสมเด็จ เราเอา
โอ
ชั้น
มาให้เบิ่ง
้โอ้เอาไม่ท่านผู้ชมฟังเบิ่งนำกันอัศจรรย์
มานี่พอดีก็เลยว่า เขาก็เลยลงไปกรุงเทพ หมายถึงขุดบวงสรวงเฮ็ดหยังให้เพิ่นแล้ว จากบ้านได้ไปบวงสรวงนั่นคนมาบูชาเอาเลยเงินที่เอาองค์นี้เขาเปิดให้3,999พระมาเอาอยู่เทิงหันเลย
อืม อืมบูชาเอาเยอะเลย
แม่นแล้วเพิ่นก็มาเบิ่งพิธีพร้อม ตอนนั้นเราไม่ได้เป็นคนเลยนะเป็นเพิ่นตลอด
อืมปู่มาประทับตลอดเลย
บัดนี้สิมีพญางูใหญ่ซ้ำนี่มาอันนี้มาจริง
ครับ
แล้วบ้านเรามีคนเห็นด้วย
อื
มีพยานหลักฐานหมดคุ้มนี่แหละ
ม อืม ครับ
นี่เจ้าของนาเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆรอวัด
อืม
เจ้าของนาเขา
ครับ
บัดนี้เพิ่นขึ้นมามันก็มีเหตุการณ์แบบ ว่าตายจังยังนั่นแหละ
อืม
ผ่าแผ่นดินนี้แยกออกจากกันเลยแยกเป็นเปียงคือเขาฟ้าอุโมงค์นี่
ครับ อืม
บัดนี้ก็เลยไปเจอไหอีก
ครับ อื
ไหบัดนี้ครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์เพิ่นก็มานั่งเบิ่งน้ำน่ะ
ม ครับ
แล้วเพิ่นก็เอาพร้อม
อืม
เพิ่นบูชาเด้เพิ่นบ่เอาซื่อๆ
ครับโอ้อันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าเป็นศิลปะสมัยเมื่อ1,500 ปีมาแล้วเด้
แม่น
หรือว่าทางวิทยาศาสตร์เพิ่นไปเคยตรวจสอบบ่
ตรวจสอบมาแล้วค่ะ
โอ้ก็
กรุงเทพเอาไปกรุงเทพพุ่นเด้
ยืนยัน โอ้ยืนยันว่าเนื้อพระองค์นี้1,500
ใช่
ปี
แม่น
โอ้ถ้าย้อนไปก็ยุคอาณาจักรขอมแต่ละ
ขอมเลยล่ะใช่
ครับ เพราะศิลปะก็เป็นศิลปะขอม
ถูกต้อง แม่นถูกต้อง
อื
อันที่เก่าๆเพิ่นนี่มันสิผุแล้ววันนี้เนื้อ
ม
ในของเพิ่นนี่มันจะงามเลยดิ
โอ้นี่พระสมเด็จนี่ก็ได้มาคือกันดิครับมา
นี่อาจารย์พุทธโชติท่านเอาเยอะเลยเนี่ย
บ่ได้มาพร้อมกันที่นี่
แม่น
ได้มาจากองค์ก่อนอันนี้
ได้มา200กว่าเจ้าของนาเขาได้300กว่า
เอ้าเขาขุดไผ่ขุดมันติ
บอกค่ะเขาขุดแต่เขาต้องแบ่งแม่
โอ้ขุดมาแล้ว โอ้โอ้แต่นี่ อันนี้แม่ก็ได้มาพร้อมกันนี่
แม่
เราองค์นี้มี อายุประมาณจักปีเคยตรวจบ่
พ่อกัน
เหรอป้าสภาพเคยยังงามเนี่ย
อันนี้พระในวังคุณเด้อันเพิ่นเอาถ้าว่ามีเงินแสนเพิ่นมาให้เด้อันเพิ่นเห็นแล้ว
บ่ บ่สภาพเขายังไม่เนี่ย1,500 ปีไหม
เอา แบบเพิ่นเก็บมันงามไหมคะเพิ่น
อืมบ่ตอนได้
ว่าง่ายๆมันอธิบายยากเนาะ
บ่เพิ่นอยู่ในภาชนะอันไหนเนี่ยมันคือสภาพก็ยัง
อยู่ในไห
โอ้หายก็ยังปกติบ่แตกบ่ร้าว เนี่ยผมว่าสภาพนึงก็พิมพ์ออกบล็อกใหม่ๆเลย
บ่แตก นี่ยังหมด
อืม แต่เพิ่นตรวจสอบแล้วเพราะว่าเป็นพระ อ่า
เป็นมวลสารของพญานาคหรือเป็นเหล็กเปียก
อืมเป็นเนื้อเล็กเปียก
เขาค้นหาเลยเหล็กเปียกไม่มีง่ายๆเลย
อื
ทำนี่ว่ามันตื้นๆเด้
ม
เอาโคมใส่ลงไปนี่สองเอิ้นหากันเนี่ยยังไม่อยากได้ยินซ้ำเด้มันลึก
ประมาณ ประมาณจักเมตรครับ
7 เมตร
โอ้ลึกเลยมัน
ลึกมันจะเป็นลงไปเป็นฟองเป็น
โอ้นี่เพิ่งเคยเห็นพระเก่าอายุตั้งพันกว่าปี 1,500
อันนี้จะดูดเด้อันนี้ซอยมนุษย์มาได้บ่แม่นน้อยๆเด้ เป็นตำรวจเป็นผู้พิพากษาเป็น คือช่วยเขาได้เป็นข้าราชการมาเยอะแล้ว
อธิษฐานเอาติจั่งใด ที่ว่าช่วย
เอาองค์นี้ให้ไปอธิษฐาน
โอ้
คือเวลาเขามาเอาเนี่ยก็ต้องบอกวิธีว่าบูชาเพิ่นแบบใดบอกเพิ่นแบบใดจังซี่นะ
โอ้ศิลปะ
เพิ่นก็มีของเพิ่นว่า เวลาเฮาสิ ไปหาเพิ่นนี่เวลาสิไปสมัครตำรวจจังซี่ให้เฮ็ดจังไดจังซี่นะเวลาสิไปเฮ็ดนี่สิเฮ็ดจังได
อื ม โอ้พุทธคุณขององค์พระก็ไปหนุนไปเสริมทรงเพิ่น
แม่น
โอ้ได้เห็นเป็นบุญตาแล้วครับท่านผู้ชมเอ๋ย พระอายุ 1,500 ปีนะ
1,500ค่ะอันนี้ผ่านมาหมดล่ะ
งามพร้อม งามงามงาม
แล้วก็ผ่านเกจิอาจารย์มาหลายต่อหลายองค์
พระเพิ่นก็มาปลุกเสกให้อีกติเรื่องไหน
อันนี้ปลูกเสกใหญ่คืออาจารย์พุทธโชติ
โอ
อ้ยู่บ้านหนองแคน101
โอ้อ่ะตอนนี้มาโยงถึง
มีภาพให้เบิ่งพร้อม
มาโยงถึงท่านหลวงปู่พุทธโชติเนี่ย ว่าแล้วมูลเหตุแล้วที่ได้มาหาแม่เนี่ยเป็นยังไงหลวงปู่พุทธโชติ
นี่ย้อนพระองค์นี่แหละได้เห็นกัน
นั่นแหละเหตุยังไงเพิ่นที่ได้มาหา
มานี่แม่เอาไป แม่เลยว่า เพิ่นก็เลยว่า อยากเปิดองค์เปิดบารมีเพิ่น บาดนี้ก็เลยทางแม่ก็เลยว่าเฮาได้ขึ้นมาแล้วเฮาต้องไปเฮ็ดบุญ ต้องไปพุทธาภิเษก
อืม
ต้องเอาเข้าพิธีพุทธาใหญ่ว่า
ครับ
บาดนี้ต้องให้ปลุกเพิ่นขึ้นมา
ครับ
บาดนี้พอว่างสั้นแล้ว อันนี้เขาถ่ายแม่ได้เป็นจังซี่ มีภาพพร้อมเลย
ครับ
เขาถ่ายติดแบบนี้เลย
ที่
สององค์ นั่งสมาธิอยู่ ตอนเพิ่นลงเขาถ่ายได้
ครับ
บาดนี้ พอดีบ้านหนองแคนใหญ่101
อำเภอหยังครับ
อำเภอเมือง101
ครับ
พุทธาภิเษกสิมีหลวงปู่คำบุ
อืม ครับ
นี่มีให้เบิ่งหมดนี่
ครับอืม
หลวงปู่คำบุ
ครับ
หลวงปู่เณรแก้วคำพีโรอาจารย์พุทธิโชติปู่สมสิทธิ์
อืมอืม
คือปู่คำปันบรมครูอาจารย์เลยแหละ
ครับ
29 องค์แล้วหลวงปู่หนอด้วยหลวงปู่ไอ้ นรสิงห์หนึ่งอีก
อืม
ปลุกเสกมีรูปหมด
ครับ อืมโอ้มาปลุกเสกอันนี้ก็เลยเริ่
อันนี้แม่เลยเอาไปแล้วบัดนี้เขาพอเอาไปแล้วเขาเสียวเขาไปจังไหนจังสิไปอนุญาตเพิ่นได้จังซี่นะ
ม ตอนนั้นเตรียมไป
มันบ้านเขาเจ้าเนาะ
ตอนนั้นเตรียมไปประมาณจักองค์
เอาไปหมดเลย99แล้วก็พระเล็กอีกคนละ300รวมทั้งหมด900องค์
โอ้ อืมทั้งเล็กทั้งใหญ่
เล็กแต่เล็กเฉพาะเล็กอันนี้99
อืมอ่ะองค์ใหญ่นี่99
องค์ใหญ่ก็เอาอุ้มไปจังซี่ล่ะ
องค์เล็กล่ะ องค์เล็กนี่
องค์เล็ก
ประมาณ
99องค์
โอ
เกณฑ์ไว้ว่า99เท่านั้น
้ อื
ก็เอาไปเป็นกล่อง
ม ครับ
บาดที่นี่ไปแล้วก็ได้นั่งอยู่ก็นั่งกับใส่ชุดขาววันนี้เพิ่นมีผ้าแบบพุทธาภิเษก
ครับ
แบบของพญานาคเนาะ
ขออนุญาต
หลวงปู่คำบุ
ขออนุญาตแทรกเหตุการณ์ไอ้ตัวนี้ประมาณจักปีมาแล้วครับ
โอ้
ถ้าย้อนไป
10 กว่าปีละ
ครับ
10 กว่าปีแล้ว
ครับ ตอนนี้มัน
พ.ศ. 55น่ะคิดเอา
โอ้55อันนี้14 6 64
ปีที่ขุดเนี่ยปีพ.ศ. 55เลย
14 ปีผ่านมาละ โอ้ตอนนี้พอปลุกเสกแล้วหลวงปู่พุทธโชติไม่เห็นเด็ดจากที่ไหน
ไม่ พอดีพอเอาผ้าบานนี้ก็ไปกันเลยก็คล้ายๆเป็นยังบุญนั่นเขาเจ้าเอาโต๊ะมาให้เขาเจ้าเฮ็ดโต๊ะแล้วเขาเจ้าเฮ็ด ใบสีเฮ็ดอีหยังตั้งไว้เขาเจ้าว่าเอามานี่ก็ได้ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยเอาไปตั้งไว้แล้วนี่ก็เลยนั่งอยู่
ครับ
นั่งอยู่บานนี้ อาจารย์เลย <coughs> อาจารย์ผู้โชติเนี่ยนั่งอยู่นี่ล่ะ
อืม
แม่ก็บ่ฮู้กับเพิ่นดอกคือ
โอ้คือบ่รู้จักกันมาก่อน
ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ
เออ
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า มา เข้าหันเข้ามาหาอาจารย์กันนะว่าซั่นว่า
อืม
เพิ่นพนังอยู่โต๊ะข้างหลังก็มีภาพให้เบิ่งพร้อมตอน
ครับ
กราบเพิ่น
ครับผม
บาดนี้ พอหันเข้าไปเพิ่นเลยเอา ผ้าสบายนั้นมินคล้ายๆเป็นเกี้ยวนะเอาคล้องคอ
อืม
เพิ่นเลยบอกว่าให้ตามหาอาจารย์ให้เห็นด้วยว่า
อืม
<coughs> นี่แหละ
อื
<coughs> นี่แหละที่เอาไป
ม ครับ
อันนี้เหลือแต่แค่ของแม่นี่นอกนั้นเขาได้ปล่อยหมดแล้วเลยไม่เหลือ
อืม ครับผม อืม ครับตอนนี้เพิ่น พันหาเองไหนต่อ
เอาข้องคอแม่ ทิ่มใส่
อืม
แล้วกับอีกคนหนึ่งแล้วเป็นหมอลำอยู่พูนที่บ้านเทิดไทยพุ่น
ครับ
เพิ่นเลยว่า เป็นย่านาค
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่า นี่สุดยอดเลยให้ไปหาอาจารย์ ให้ไปหาเพิ่น
ให้ไปหาเพิ่น
แม่นน้ำหาเห็น
ตอนนั้นเพิ่นบอกว่าอยู่หม่องไหนหม่องไหน
บ่บอก
บ่รู้อีกว่าเพิ่นอยู่ไหนรู้แต่
บ่บอก
ชื่อเสียงเพิ่นบอกบ่
บ่
ก็บ่บอกอีก
ไม่
ว้ายเอาสิไปหากันอยู่ไหนพ้อตัวนี้
เพิ่นก็บอกว่า อันบ่ถามซื้อพร้อมเลยไม่ถาม เอาผ้าคล้องคอก็เลยบอกว่าเจ้าน่ะ
อ๋อ
ตามหาอาจารย์ให้เห็นเด้ออาจารย์อยู่กู่ทองบอกซ้ำนี่
เออ
อยู่เชียงยืนว่า
โอ้คือคำตอบแผนที่มีแค่นั้น
จักสิไปใส่แล้ว
จักกูทองอยู่หม่องใดก็
จักอยู่วังไหน
รู้แต่อำเภอเชียงยืน
หูจังยืน
อืม
มานี่ก็ <coughs> มีลูกศิษย์เพิ่นน่ะเลยบอกว่าไปทางขอนแก่นเด้อแม่ว่าซั่น
ครับ
ตามหาเอาว่า อาจารย์บ่ให้บอกเนาะ
อืม
มานี่ก็เลยนำหาเหมารถนำหา
ครับ
เอาพระนี่ไปพร้อม
อืม
นำหาเข้าไปไปพ่อสุเหร่าคนเดียวอัน ป่าช้าคนจีน
โอ
ไป้จังไดก็ไปบ่ฮอด
ครับ
ไปหม้องใดก็ง้อเข้าหม้องเก่านั่น เราอีหลีเด้เราอีหลีอีหลอเลยอาจารย์
อืม ครับ อืม
บัดนี้โอ้ยอาจารย์อย่าเฮ็ดจังซี่เถาะข้าน้อยไปบ่ถูกแล้วว่าซั่น
อืม
มันเข้าเส้นนั่นแหละแต่มันต้องเลี้ยวไปหม่องอันอิหยังก็สู่เหล่านั่นตลอดเลย
มันต้องเลยไปเขา เออมันต้องเลาะ
มันต้องเลี้ยวไปซ่อนหันตลอด
ครับ
แต่กี้หม่องนี้บ่ได้แปลนเด้
อืม
ทางนี้ แต่เราต้องเข้าในวัดเราก็อ้อมไปทางด้านทิศตะวันตกเลยแต่กี้
ครับ
ทางนั้นก็มีอันอิหยังก็เป็นปราสาทคนจีนคือกัน
ครับ
พูนติดแม่น้ำทางนั้น
อืม
ไปกี่เที่ยวทางนั้น บัดนี้ ก็เลยนำหาบัดนี้รอบสองนำหาอีก นำหาไปถึงมือวันเกิดเพิ่นบัดวันที่14กุมภา
อื
ไปเลย
ม
14กุมภาทุกปี
ครับ
บัดนี้ก็เลยนำหาก็เลยเห็นเพิ่นนั่นแหละ
อืม
เลยเห็นแล้วเพิ่นก็เลย บอกว่าเป็นจังได
ครับ
ดีๆก็เลยได้ถวายพระนี่ว่า
โอ้พระองค์เล็ก
คืนให้เพิ่นแต่องค์นี้อยากได้แต่บ่ให้
โอ้เพื่อนก็อยากได้องค์ใหญ่
อยากได้ตัว
อืมเพื่อนก็เลยเอาเด้อ เพื่อนก็เลยเอาเออแม่
เพิ่นเอา
ได้เอาองค์หน่อยเพื่อน
องค์นี้ ประมาณ39องค์
ถวายเพื่อนติ
เนี่ยถวายเลยไม่เอาตังค์
โอ้39องค์
ว่าเพิ่นบอกให้ไปหาเพิ่นกัน
มีสามสีเลย
ติ
ใช่
สีขาวสีแดง
โอ้เลอโอ
มี 3 สี
้ ป๊าดพระพันกว่าปี
เนี่ยนะคะ
แสดงคนสมัยก็โอ้น่ะงามเนาะพิมพ์แหม
สีแดงสีหน่อย
งามตัวค่ะ
อืม โอ้ ครับตอนนี้ก็เลยถวายเพิ่นไป
แม่น
ก็เลยได้เริ่มคุ้นกับเพิ่นละเลยนี่
แม่นค่ะ บาดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า
อืม
คุณเจ้าคอยสร้างเจ้าไว้เจ้าไปเบิ่งเจ้าของเด้อคุณ
อื
อยู่อันท่าน้ำมันเจ้าไปเบิ่งเจ้าของว่าจังซี่
ม อื
เจ้าของอิหยังก็บ่เข้าใจเพิ่นเว้าซ้ำนี่นะ
ม เออเพิ่นบอกแค่นั้นบอกใบ้แค่นั้น
แม่น
ให้ไปตามหาเอง
แล้วเจ้าก็ไปตามหาแท่งทองแท่งนึงให้เห็น
ครับ
อยู่ไสอาจารย์ ย่างลงไปพุ่นละว่าซั่นเพิ่นก็เว้าจังซี่ล่ะ
อืม
ก็เลยย่างลงไปแม่น้ำมันล่ะซื้อต้นขามใหญ่ไปกี่แปนเด้ตอนนี้เฮ็ดแปนซุมื้อมัน
ครับ อืม ครับ
ลงไปบ่ได้มันนั่น อันนี้ก็เลย ไปเลยไปได้แท่งทองแท่งนั้นอีหลี
โอ้เป็นทองอหย่างครับทองเหลืองหรือทองคำ
มันเป็นทองพญานาค
โอ้
บาดนี้เพิ่นเลยมาสลักเอาปากกาสีเงินน่ะสลัก
ครับ
บ่ฮู้ปากกาหยังก็บ่ฮู้เพิ่นสลักไว้ มี3ตัว
ครับ
สัญลักษณ์เอาเลข8ไว้ มันจะมี8มี1มี4
ครับ
กลับมาถึงเลขความ
อืม
บาดนี้ซุมไปนำกันก็ประมาณ 4-5 คนนั่นล่ะ
ครับ
บาดนี้ก็เลยไปเพิ่นก็เลยว่านอนอยู่พี่ก่อน พอไปนอนมีความรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างอยู่หั่นตอนนั้นเพราะน่ะเป็นสั่นเด้เป็นศาลาน้อยๆ
ครับ
บัดนี้ก็มีผีพระเราเขาไปหา
อืม
ให้ครับวัดเพิ่นอยู่
ครับ
ตายทั้งย่านทั้งอันทั้งอยากอยู่ทั้งบ่กล้าอยู่ทั้งสิอยู่สินี่องค์ที่สร้างเลย
โอ้อันนี้หลังจากที่รู้จักกับเพิ่นแล้ว
แม่น
แม่ก็ได้เป็นเจ้าภาพสร้าง
แม่นไปสร้างพระนาคปกอยู่ริมน้ำเพิ่นล่ะ
โอ้โอ้อยู่วัดเพิ่น
แม่น
ครับ วัดลานธรรมสิริ
ลานธรรมสิริ
ครับ
แบบเขาเอาที่ถวายเพิ่นบัดนี้ก็พอจะไปอยู่กับเพิ่นช่วงนั้นไปอยู่เดือนกว่า
ครับ
อยู่คักๆบ่มาเลย
อืม
คือปฏิบัติทุกวัน
ครับ
ทุกวัน เพิ่นให้ปฏิบัติเข้มอะทุกวัน
อื
บัดมันก็เลยเห็นนั่นเห็นนี่เห็นหลายๆเพิ่นก็ฮู้อยู่แล้วว่า
ม
เรามีญาณแบบนี้
อืม
เพิ่นฮู้ก็เลยเริ่มเปิดตัวใส่กัน
เขา โอ้ก็เลยเริ่มเผยเรื่องต่างๆกัน
แม่น
อันนี้คือที่มาที่ไปในการที่สิได้รู้จักเพิ่นเริ่มต้น
แม่น แม่นแม่น
เอาเดี๋ยว EP 2เดี๋ยวค่อยไปฟังแม่เข็มมาลาต่อเด้อท่านผู้ฟัง